คำเตือน นิยายเรื่องนี้เกิดขึ้นจากจินตนาการของผู้เขียน บางตอนของเรื่องอาจจะมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม แนะนำสำหรับผู้ฟังที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป ตัวละคร สถานที่ เป็นเพียงการสมมุติขึ้นมาเท่านั้น เนื้อเรื่องมีการใช้คำหยาบ คำศัพท์วัยรุ่น หรือการพูดกำกวม ผู้เขียนไม่ได้มีเจตนาที่จะลบหลู่ ดูหมิ่น หรือทำให้อาชีพหรือบุคคลใดเสื่อมเสีย และไม่ได้ต้องการที่จะชี้นำ ชักจูง ในเรื่องค่านิยมทางเพศแต่อย่างใด
ตรวนธรณี บทนำพลัดพรากจากลา สวบ สองเท้าก้าววิ่งไปตามพื้นดินอ่อนนุ่มท่ามกลางสายฝนที่ยังคงตกกระหน่ำลงมาไม่หยุด เนื้อตัวเปียกปอนชุ่มโชกจนหนักอึ้งไปหมด ความเหนื่อยล้าโหมซัดเข้าสู่ร่างกายที่อ่อนล้าจนแทบจะก้าวเดินไม่ไหวอีกต่อไป สิ่งเดียวที่ยังคงทำให้ผมก้าวต่อไปข้างหน้าได้คือสัมผัสจากฝ่ามือที่ยังคงกอบกุมมือของผมเอาไว้ไม่ยอมปล่อย เนื้อตัวของเขาเต็มไปด้วยบาดแผลจากการถูกบาดด้วยคมหนามและกิ่งไม้ใบหญ้าที่รกชันปกคลุมทั่วทั้งผืนป่า เสียงหอบหายใจเหนื่อยที่ยังดังขึ้นเป็นระยะท่ามกลางเม็ดฝนแต่มือที่อบอุ่นนั้นก็ยังคงกำเอาไว้แน่นราวกับกำลังรักษาของที่มีค่ามากที่สุดในชีวิตเอาไว้ หยาดน้ำตามันหลั่งรินออกมาโดยไม่รู้ตัวเหมือนกับกำลังรู้สึกได้ถึงลางร้ายที่ย่างกลายเข้าใกล้มาทุกขณะ เสียงฝีเท้าและเสียงตะโกนของเหล่ายมทูตดังขึ้นอย่างต่อเนื่องไล่ล่าพวกเราอย่างไม่หยุดหย่อนจนแม้แต่ชายร่างกำยำที่จับมือของผมเอาไว้ยังมีสีหน้ากังวลอย่างที่ไม่เคยเห็นมาก่อน แววตาชั่วแวบหนึ่งที่เขาหันกลับมามองผมมันช่างบาดลึกไม่ต่างกับมีดที่กรีดแทงเข้าไปในเนื้อโชคชะตาคงไม่ได้กำหนดให้เราคู่กันอีกต่อไป ปลายทางของพงป่าหนาทึบกลับกลายเป็นขอบผาหุบเหวลึกเบื้องล่างเป็นแม่น้ำใหญ่ไหลเชี่ยวในฤดูฝนที่แสนจะอันตราย หมดสิ้นความหวังที่จะไปต่อได้แต่พยายามจดจำคนตรงหน้าเอาไว้ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ แม้ว่าตอนนี้ดวงตาของผมมันจะพร่ามัวเกินกว่าจะเห็นได้ชัดเจนอีกแล้ว คนที่ผมไม่เคยเห็นเขาร้องไห้ตอนนี้เขากลับร้องออกมาแล้วดึงตัวของผมเข้ามากอดเอาไว้แน่นอก ช่วงเวลาสุดท้ายของเราทั้งคู่คงต้องสิ้นสุดตรงนี้แต่นั่นไม่ได้ทำให้ผมต้องเสียใจเลยสักนิดอย่างน้อยผมก็ได้ตายไปพร้อมกับเด็กคนนี้เด็กที่ผมรักสุดหัวใจมาตลอดหลายปี ดิน มือที่สั่นเทาของผมโอบจับไปที่หน้าของเขา ไม่เป็นไรนะดินพี่ไม่เคยเสียใจเลยสักนิดที่ได้รักดินได้อยู่กับดินไม่ต้องโทษตัวเองนะ เขาดึงตัวผมเข้ามากอดอีกครั้งแล้วพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือ ผมขอโทษพี่เคน ผมอยากจะอยู่กับพี่ให้นานกว่านี้ อยากจะดีกับพี่ให้มากกว่านี้ เสียงสะอื้นที่ดังขึ้นท่ามกลางสายฝน เหมือนเป็นดั่งคำร่ำลาของเราสองคน พี่เองก็จะรักดินตลอดไป ไม่ว่าจะชาตินี้หรือชาติไหนเราก็ต้องได้พบกันอีก และพี่จะตามหาจนกว่าจะเจอ ผมรักพี่นะ แกลกแกลก เราบรรดามัจจุราชตามมาจนเจอพวกเราแล้ว เหมือนเวลาทั้งหมดมันหยุดนิ่งไปหมด กลุ่มชายฉกรรจ์นำโดยผู้ทรงอิทธิพลในพื้นที่ที่สองชี้ปืนมาที่พวกเราทั้งคู่ด้วยแววตาอาฆาตหมายจะดับลมหายใจที่ไร้ทางหนีตรงหน้า ไอ้ธรณี กูให้โอกาสมึงแล้ว ในเมื่อมึงไม่ยอมเป็นพวกของกูก็จงตายไปซะเถอะ เสียงคำรามตะโกนดังฝ่าสายฝนที่ยังโปรยลงมาอย่างหนัก อินตผา ต่อให้กูต้องตาย กูจะไม่มีวันยอมเป็นขี้ข้ามึง ผู้ใดคิดทำลายป่า มันผู้นั้นก็กำลังคิดจะทำลายชาติ กรรมที่มึงทำไว้กับคนอื่น จะต้องกลับมาสนองตัวมึงในสักวัน แววตาของดินไม่หวั่นเกรงคนตรงหน้าเลยสักนิด เขายังคงยึดมั่นที่จะดูแลผืนป่าที่เขารักมาโดยตลอด งั้นมึงก็ตายไปซะไอ้ธรณี เปรี้ยง ประกายไฟจากกระบอกปืนสว่างวาบพร้อมกับสายฟ้าที่ผ่าลงมาตรงหน้าของเราทั้งคู่ เสียงดังกึกก้องจนตาพร่ามัว หูอื้อไปหมด ดินขวางตัวเข้ามากั้นผมไว้ในทันที หยาดเลือดสีแดงฉานกระเซ็นเข้ามาในใบหน้า ร่างสูงของคนที่ผมรักเซถอยหลังดันเราทั้งคู่ ร่วงหล่นจากขอบเหวลงสู่พื้นน้ำเบื้องล่าง ตุ้ม แรงอัดกระแทกจากความสูงทำให้ภาพในหัวขาวโพลนไปหมด ไม่ได้รู้สึกถึงความเจ็บปวดตามร่างกายเลยแม้แต่น้อย มีเพียงภาพความทรงจำเรื่องราวที่ผ่านเข้ามาวนเวียนซ้ำไปซ้ำมา มีคนเคยบอกว่าเมื่อถึงจุดจบของชีวิตเราจะนึกถึงจุดเริ่มต้น จุดเริ่มต้นที่ผมได้รู้จัก ได้รักเด็กหนุ่มที่ชื่อว่า ดินธรณีสำหรับตอนนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับ ใครชอบก็อย่าลืมดูตอนต่อไปด้วยนะครับ ฝากสนับสนุนนักเขียนด้วยนะครับ คือเขียนดีมากเรื่องเนี้ยผมชอบครับ
ให้เสียงภาษาไทยโดย Chicken Voice Studio